สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็ ไปซื้อกางเกงมา2ตัวนะคะทุกคน เกียมเย็บเป้าเย็บ ตะเข็บให้มันโอเคนะคะ กลัวใส่ไปแล้วมันจะ ไปปริไปแตก จะอายเขานะคะ พอทำได้ก็ทำนะคะ ไม่ต้องไปจ้างเขา เดี๋ยวนี้ เย็บเป้าเย็บตะเข็บนี่ก็50บาทนะคะ2ตัวก็100นึงแล้วค่ะทุกคน แต่ยังจะของหมวยอีกเนาะ พอจะมีเวลาว่างหน่อยนึงก็ มานั่งทำให้หมวยค่ะ ทำให้ตัวเอง ของหมวยนะเสร็จไปแล้ว ที่ปิดเสียงไม่ใช่อะไรนะ <laughs> จักรมันเก่าค่ะทุกคน เสียงดังมากเลยค่ะ เป็นจักรถีบนะ ไม่ใช่จักรเครื่องนะ เสียงดังแตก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  <laughs> ก็เลยต้อง ปิดเสียงสักหน่อยหนึ่ง เกรงใจหูท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ อันที่จริงย่าตั้งกล้องอีกด้านหนึ่งนะ มันจะเห็น มากกว่านี้เนาะ แต่ทีเนี้ยแสงมันไม่ได้มันมืดค่ะ ก็เลยต้องมาตั้งอีกฝั่งหนึ่ง อันไหนพอที่เราจะทำได้เองเราก็ทำนะคะทุกคน ก็ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ เราพอทำได้ก็ทำกันไปนะคะ แต่ย่าไม่ใช่ช่างมือ <coughs> อาชีพแบบพี่ตู่นะคะทุกคน พี่ตู่นี่เขา ช่าง เรียนมานะคะ เรียนการเรือนมา เพราะฉะนั้นทุกอย่างพี่ตู่ก็จะเป๊ะ ย่าเนี่ยจับได้ก็ วัดรูดเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปอะไรมากมาย ปลืดปลัด แวบเดียวเสร็จ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรนะคะ ตะกี้ก็ เย็บเข้าไปแล้วถึงได้มองเห็นว่าของเก่าที่ เขาเย็บมาเนี่ยมันลึกมาก แทนที่เราจะขยับออกสักหน่อยนึงแล้วก็เย็บตะเข็บใหม่ มันจะได้ กว้างขึ้น มันก็จะไม่ค่อยอึดอัดเนาะ เพราะเราตัวเล็กด้วย <laughs> แต่ก็ความที่เห็นตะเข็บก็เย็บตามตะเข็บเลย ไม่ได้มอง เขาเรียกว่าความละเอียดไม่ค่อยมีค่ะ <laughs>